อย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่า นายไม่รักอย่าไปเชื่อ นายอาจจะรักก็ได้แต่ไม่อยากแสดงออก ใช่ไหม เก็บไว้ลึกๆในใจแหมแต่นายเก็บไว้นานจัง <laughs> ช่วยส่งผลให้เร็วอีกนิดนึง <laughs> เพราะนั้นเราก็ค่อยๆสร้างเหตุสมปรารถนานะ อดทนแล้วเราก็สร้างไปศรัทธาในพระพุทธเจ้า นั่งสมาธิไปนะรักษาศีล สั่งสมสุตตะไปกระทำจาคะสร้างปัญญา เดี๋ยวนายรักเองอะนะเดี๋ยวมันมีเหตุเข้าใจไหมหน้าที่ของ ลูกน้องต่อเจ้านาย พระเจ้าบอกให้นำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือ ไม่ใช่เอานายไปเผา ใช่ไหม อันเนี้ยไม่เจริญแน่เลยนะพระเจ้าสอนไว้เลยนะนำเกียรติคุณของนายไปล่ำลือ ต้องสรรเสริญนายต้องหา